สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สุรศักดิ์การหาลึกจาก Entech SR ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการบำรุงรักษานะครับของเครื่องปั๊มสูบน้ำดูดตะกอนโคลน DOA นะครับ ประกอบไปด้วยตัวเครื่องต้นกำลังของเรานะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน และระบบไฮดรอลิกของเรานะครับ แล้วก็จะมีตัวปั๊มสูบน้ำตะกอนโคลนของเรานะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นต้นกำลัง เราก็ตรวจเช็คในเรื่องของระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในระดับที่เป็นปกติ และตรวจเช็คในเรื่องของกรองอากาศนะครับ และตรวจเช็คในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ โดยรอบของเครื่องยนต์นะครับผมให้สมบูรณ์ และต่อไปนะครับผมจะเป็นในการตรวจเช็คของระบบไฮดรอลิก ระบบไฮดรอลิกจะประกอบไปด้วยตัวแท้งของน้ำมันไฮดรอลิก และตัววาล์ว control นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวปั๊ม เราก็ทำการตรวจเช็ครอยรั่วซึมครับตัวนี้นะครับผมน้ำมันไฮดรอลิกเราก็เปลี่ยนทุกๆ 1 ปีนะครับผมจะใช้เป็นเบอร์ AW46 ตัวนี้นะครับผมเช็คในเรื่องข้อต่อต่างๆ ว่ามีจุดรั่วจุดซึม มีการหลวมของอุปกรณ์รัดแน่นหรือเปล่านะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการตรวจเช็ค ตัวปั๊มนะผมในการบำรุงปั๊มก็จะดูในเรื่องของข้อต่อต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ของน็อตอะไรต่างๆ ว่ามีการหลวมหรือ ชำรุดหรือเปล่านะครับผมการใช้งานควรล้างน้ำสะอาดของตัวปั๊มนะครับผม และใช้ลมเป่าผ้าหมาดๆเช็ดให้สะอาดนะครับผมแล้วก็นำไปเก็บในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับผมก็วันนี้ก็ มาแนะนำในเรื่องของการบำรุงรักษาเพียงเท่านี้ วันนี้ก็ขอบคุณครับ